เนาะเอาง่ายๆเขาพาคนคนนี้ซึ่งเป็นพยานคนกลางเนี่ย ไปหาจุดนี้เลยว่าเนี่ยแตงโมตกจุดนี้แหละ
ผู้ชายนี่เป็นคนบนเรือคนไหม
ลูกชายนี่เป็นคนเรือใช่ถูกต้อง
เป็น คนที่แบบ
เอาง่ายอยู่บนเรือแล้วเอาอยู่บนเรือแล้วกันอย่าไป
กันบ่อยๆไหมคะหรือว่าอาจจะแบบ
คนนี้ไม่ค่อยพูดอ่ะคนนี้ไม่ค่อยพูดพูดน้อย
พูด
พูดน้อยต่อยหนัก เขายืนยันว่าจุดตกอยู่ตรงนี้ซึ่งเราก็เลยจะไป พาไป ชี้จุด อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ จ๊อบหรือคุณ
โอ้อย่าไม่น้องอย่าถามมากก็ได้มันก็พี่บัตรก็บอกแล้วไม่ใช่กระเทยมันก็
ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อ
คนอยากรู้
อยู่สองคนพอละพอละ
อยากรู้เพราะแบบมันเป็นอะไร
คือเอาง่ายว่ามันเป็นจุดสำคัญที่เขายืนยันเองว่าตกจุดนี้ เราก็เลยจะไปจำลองตามที่เขาบอกเราจะพาเขาไปชี้จุด
ตอนนั้นผมไม่ได้ฟังนะผมไปกินข้าวเฉย
คร่าวๆไหมว่าวันไหน ยังไง
วันนั้นแหละวันที่24 กุมภาพันธ์ 65แหละ
ไม่ใช่หมายถึงจะไปจำลองอีกรอบ
ก็น่าจะประมาณเดือนเมษาแต่ยังไม่กำหนดวันกัน เพราะอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องให้ไปสอบในเรือนจำก่อนพอสอบเรือนจำก็จะเริ่มคือพยานเนี่ยเราจะสอบ รอบที่1รอบที่2เสร็จสิ้นเดือนมีนา แล้วก็เดี๋ยวจะออกบัญชีรอบ3นะบัญชีรอบที่3ออกไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทีนี้ก็จะมีการจำลองจุดตกโดยจะเอาพยานนี่แหละไปชี้จุดตกให้เราว่าเอาที่คุณยืนยันว่าจุดตกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ย ก็จะไปใช้วิธีการเดิมชุดเดิมที่เคยไป เจ้าที่ของดีไอร่วมกับเจ้าที่กรมชลประทานแล้วก็นักประดาน้ำไปเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ชื่อเล่นของผู้ชายคนนั้นน่ะพยางค์เดียวไหมคะ
ไม่ เอาว่าเขายืนยันขนาดนี้แล้วเนาะ
แล้วมีเหตุอะไรที่เขาเปลี่ยนใจคะ
ทำไมเขาถึง มาพูดหรือมาให้ข้อมูลกับเราอะทำไมอยู่ดีเขาถึง
คืออย่างที่ผมบอกว่า จากพยานหลักฐานทั้งหมดในขณะนี้มันเป็นเรื่องเรื่องโลกมันเป็นเรื่องมโนขึ้นมาไม่ใช่เรื่องจริง ว่ามีการตกท้ายเรืออะไรมันจบหมดแล้วล่ะเอาง่ายมันเหลือแต่แค่ว่าตอนนี้คือ ทุกคนอยากเอาตัวรอดแล้วเรือมันแตกไง พอเรือมันแตกมันก็ พยานหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยากเป็นพยานมากกว่าเป็นจำเลยเอาง่ายเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเราเกาะติดไม่เลิก ไอ้คนที่บอกว่าเราไม่มีหลักฐานนี่ไม่มีหลักฐานพูดไปได้วันๆซื้อเวลาเป็นวันจริงๆไม่ใช่ครับเขามีคนมายืนยันแล้วเขาลงลายมือชื่อแล้วแล้วเขาทำแผนผังให้ด้วย นะว่าสามารถยืนยันได้ว่าจุดตกอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเอาพาเขานั่นแหละไปชี้ว่าจริงๆจุดตกอยู่ตรงไหน เข้าใจไหม เพราะนั้นเรา ไม่มั่นใจหรอกทำมา3 ปีกว่าไม่มานั่งเสียเวลาหรอก พูดตรง
แต่เขาไม่ได้แบบว่ากลับใจแบบ ปลอมใช่ไหมเขาไม่ได้วางงานเราใช่ไหมคะ
เขาวางไม่ได้เขาเป็นพยานยืนยันเขาถ่ายวิดีโอไว้เรียบร้อยมีการบันทึกวิดีโอภาพและเสียงไว้หมดแล้ว
ไอ้ช่วงที่ไปจำลองที่เมษานี่คือตัวเขาจะไปด้วยเหรอไปชี้ด้วย
ต้องพาเขาไป
แสดงว่าจะเปิด หน้าวันนั้นเลย
เปิดเลยต้องเปิดเขาเพราะเขาเป็นคนยืนยันก็ต้องพาเขาไป
อ้าวแล้วเขาไม่กลัว อิทธิพลหรืออะไรมา
อิทธิพลไม่มีแล้ว อิทธิพลหมดไปแล้ว
แล้วเขาไม่ห่วงความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินเขาเหรอคะ
เขามั่นใจอ่ะ เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาพูดว่าเป็นเรื่องจริงแล้วเขาก็ยืนยันเองว่า เขาไป ด้วยกันอ่ะ เข้าใจไหม
แล้วมันยังมีเรื่องการไปฉี่ท้ายเรืออยู่ไหมคะ
ไม่มีแล้วไอ้เรื่องฉี่ท้ายเรือมันจบไปหมดแล้ว
คนนี้เขาก็บอกว่าไม่มีการฉี่ท้ายเรือใช่ไหม
คือเอาง่ายว่าเขาจะพาไปชี้จุดตก ซึ่งเราก็อยากจะดูเหมือนกันว่า ไอ้ที่เขายืนยันนักหนาน่ะจริงหรือไม่แค่นั้นเอง แต่ เราต้องการให้เขาไปชี้ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าพวกเรารู้มาแล้วคุณหมอผมรู้มาแล้วไม่ว่าเดนไอเขารู้กันหมดแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดจริงหรือไม่จริง
อืม
แต่เขาให้การก็เอาสิ ก็ดีไง ถูกไหมเป็นประโยชน์ไง พวกนี้คือยิ่งให้การไปเป็นพยานเนี่ย มันยิ่งเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากขึ้น เพราะทุกคนมาให้การเนี่ยไม่ตรงกับ ไอ้สิ่งที่ตำรวจทำหรือคนบนเรือให้การเมื่อ3 ปีก่อนเลย มันคนละเรื่องนะตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปหมดละ
แต่ผมไม่ค่อยรู้อะไรหรอกเพราะว่าเขาพูดคนบนเรือเขาพูดไม่เหมือนกันหลายเวอร์ชันไม่ตรงกันด้วยเลย
อ๋อ เวลาเราคุยเราจับได้เลยไหมว่าพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน
เมื่อ นี่เหมือน
ก็ไปดูเทปเก่าๆเลยก็
คือหัวใจสำคัญน่ะ คือเรื่องนี้มันถูกเปิด ตั้งแต่เมื่อ3 ปีก่อนในรายการโหนกระแส และคนเรือทุกคนเนี่ย ยกเว้นโรเบิร์ตคนเดียวนะ ไปให้การในรายการโหนกระแส หมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวหลักอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแซนเป็นกติกเป็นปอเป็นอะไรพวกเนี้ยเขาให้การ ในเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียในโหนกระแสไว้ทุกเวอร์ชั่นแล้วแม้กระทั่งวันนี้พอให้การไปแล้วเนี่ยประกอบกับไปให้การในชั้นสอบสวนนะก็ไม่รู้ว่าตรงกันไหมพอมาให้การใน DSI ก็อีกแบบหนึ่ง พอมาให้สัมภาษณ์สื่อ เนี่ย3 ปีหลังเนี่ยก็ไม่ตรงกันสักอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่หลายเวอร์ชั่นที่คุณหมอบอก แต่ของเราเนี่ย เราสืบจากศพ เราสืบจากศพแตงโม เราสืบจากสิ่งที่แซนพูด ออกสื่อ เรามีการทดสอบเรามีการใช้เทคนิควิทยาศาสตร์ มีคุณหมอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมมาเบิกความ มีทั้งคุณหมอมีทั้งหลักฐาน GPS ของบริษัทเนปเกียร์ที่เจ้าของมาเบิกความ เรามีคุณหมอที่รักษา คนบนเรือที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาเบิกฟาร์มนะ มี GPS มีทุกอย่างมายืนยันดังนั้นข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยตำรวจ21นายเนี่ยเขาก็มาพิสูจน์กับเราในศาลไปแล้ว เหลือเพียงแค่ว่าไอ้สิ่งคือตอนนี้พิสูจน์ความจริงอ่ะทุกเรื่องมันจบไปหมดแล้วถูกไหมตอนนี้มันเหลืออย่างเดียวนะหรือว่าใครจะเป็นผู้ต้องหากี่ราย ที่จะโดน157 164 200นะครับซึ่งอัตราโทษคือประหารชีวิตนะผมบอกให้ก่อน ไม่ใช่จำคุกตลอดชีวิตนะไปดูให้ดีกฎหมาย
หมายถึงอะไรบ้างนะครับ
เนี่ยพวกนี้ที่ให้การ
หนึ่งอะไรนะ 157อะไรนะ
ทำหลักฐานเท็จ 157 200 164 164คือให้การช่วยเหลือ ผู้ต้องหาพ้นผิดหรือรับโทษน้อยลง200ก็คือร้ายแรงโทษร้ายแรง157โทษร้ายแรง นะซึ่งพวกนี้โทษหนัก โทษหนักกับคนบนเรือเยอะ
โอ้
คนบนเรือประมาท10 ปีใช่ไหม
ถ้าราชการทำผิดนี่
ทำผิดโทษหนัก2 เท่า และหลักฐานเราค่อนข้างชัดว่ามีการช่วยเหลือแล้วเราก็ดูจากหลักฐานทั้งหมดเนี่ย เราพบว่ามีนายทุนออกตังค์ เยอะนะต้องบอกก่อน
พอบอกเป็นจำนวนตัวเลขได้ไหมคะถึง100 ล้านหรือยังตอนนี้
ไม่รู้ว่าเอาว่ามีนายทุนออกตังค์อ่ะ นี่นายทุน
ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเขาได้จ่ายบ้างยังคะ
ใช่ ยังไม่หยุด
ไม่ผมไม่รู้นะเท่าไหร่เลยเอาเป็นว่าของคุณอาจจ่ายก็เป็นล้านแล้วอ่ะ
แสดงว่าเขาต้องมีหลัก10 ล้านขึ้น
โอ้
ไม่รู้แต่ว่าผมอ่ะ
คนสองถ้าคนละ100
ของ
คน200 คนเอาเท่าไหร่คูณล่ะ
ผมอ่ะ1.3 ล้าน 3 ปีกว่า1.3 ล้าน แล้วผู้ต้องหาเท่าไหร่คิดเอาแล้วกัน แล้วนี่ทำไปกระบวนการอ่ะ
คนช่วยเท่าไหร่
เท่าไหร่คิดเอาแล้วกัน นะแต่นี่เขาอาจจะจ่ายเป็นค่าลักษณะคือ ค่า entertain ค่าอะไรของเขาอ่ะ แต่เฉพาะจ่ายเฉพาะแค่ไม่ให้อุทธรณ์ยัง400,000ยังจ่ายเลย เอาง่ายๆนะแค่ไม่ให้อุทธรณ์อย่างเดียวนะ400,000
ขอเพิกถอนคำขยายอุทธรณ์หนังสือฉบับเดียว400,000
400,000
อันนี้นะแต่ว่าเขาให้ ได้เท่านี้นะเขาให้ไปคนอื่นด้วยเขาพูดอย่างนั้นนะวิตายแล้ว
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยคือ
เขาพูดอย่างนี้
อย่างที่ผมบอกว่า คือไม่นานหรอกครับ